สวัสดีครับนี่ก็พบกับ UncleT เกม FIFA Online 3 นะครับ ก็มาอยู่ในคลิปผลาญเงินกับเกม FIFA Online 3 นะครับ วันนี้ก็เติมไป 900 กันเลยทีเดียว ก็จะมาซื้อนะครับ กล่อง April Platinum Package นะครับ ราคา 800 บาทกับ Happy Package ราคา 100 บาทนะครับ ซื้อเรามากดซื้อกันเลยปื๊บ ก็จะได้ดังนี้นะครับ การ์ด top 2007 top 07 30 ใบ เอ้ย ไม่ใช่ 30 ใบ top 07 เอ้ย top 30 2007 อันนี้ก็ top 50 2007 2 ใบนะครับ แล้วก็ top 30 2010 1 ใบ 50 2010 2 30 2013 1 แล้วก็ 50 2013 2 ใบ แล้วก็การ์ดโอนเบล 3 ใบ ส่วน Happy Package นี่ก็จะมี top 101 แล้วก็ top 2007 ไม่ใช่สิ 2007 top 101 ใบอุ้ยลิ้นพันไว้วันนี้ แล้วก็ top 2 top 100 2010 1 ใบ แล้วก็การ์ดโอนเบล1ใบ มาเรามากดซื้อกันเลย
ซื้อเลย ไปแล้วบาบ
ปึ๊บ ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ Happy Package ไปเราจะไม่รีรอและรอช้านะ เราจะไปเปิดกันเลย เปิดกันเลยนี่นะครับ ก็ถ้าเกิดเติมในช่วงนี้นะครับ ก็จะได้การ์ด top 200 2009 3 ใบกันเลยทีเดียว เดี๋ยวอันนี้ไปเปิดท้ายหลังสุด
โอ้ย
อันนี้เราก็ดอง <laughs> การ์ดไว้
เปิดเลยไหม
เปิดวันนี้เลยเหรอ ดองไว้หมดเลยเนี่ย
เออเปิดไปเลย
โอเค งั้นเราจะเปิด
หมดเลยนะครับ
หมดเลย <laughs> โอเค มาดู โอ้โหอะไรเนี่ย หมดแล้วเหรอเนี่ย ไม่มีเกินแสนให้เลย โอ้68ไปกันเลยทีเดียว อ่ะ ไม่ไปพูดเรื่องอื่นแล้วมาเปิดภายในแพ็กเกจกันเลยดีกว่า เอาอะไรก่อนดี อะไรก่อนดี อะไรก่อนดี
ตอนนี้หน้าจอกูค้างกูไม่เห็นอะไร มึงเปิดไปเลย
โอเค งั้นเอา
กูจะฟังเสียงมึงอย่างเดียว
13ก่อนแล้วกัน 13 ก็ top 50 มา top 50 2013
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
ไป เปิด ดึงแพ็ค โอ้โห
ปอกบ้า
วันนี้ดวงไม่ดีโอ้เจอราด แต่ top 13ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ
<laughs> Top 50
top 50นี่ขนาด top 50เนี่ย ไป2013 top 30มันเลยดีกว่า
Top 30 จะขนาดไหน
อ่ะไป อันนี้มีแค่ใบเดียว นะเอาตัวดีๆมาให้เถอะ ไป
เลวันดอฟสกี้
แป๊บหนึ่งอะ มาต่อด้วย2010 top 100กันเลยดีกว่า ไปหนึ่งใบ ไม่รีรอไป
เอ้ยอันนี้ happy package stun
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
มันอยู่ไหนวะเนี่ยสักหน้า
เซียนไซยานาบ
อะไรวะไม่มีตัวอะไรดีๆมาเลย <laughs> มา top 5 top 50 2010
ใช้สูตร
นี่ สุด แหละ
7 วิ
1 2 3 4 5 6 7ไป
โอ้โห
โอ้ยเฟอร์ราน
7 วินี่ได้500,000
<laughs> งั้นเดี๋ยวเอาแบบไม่ทันตั้งตัว
เจ้ากี่วิ เออ
อ้าวหายไปไหนวะ
อยู่
เมื่อกี้ top อะไรนะ
ห้า top 50
อ้าวหายอ่ะ
top 50ลองเล่นดู
อ๋อนี่
นี่ไง
อันนี้ เร็ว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  ไม่มันตั้งตัวไป
ตุ๊บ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  สูตรอะไรวะเนี่ย
ได้เฟรชเชอร์มา โอ้เจ๊งชัวร์เลยอย่างนี้ โอเค
อ๋อ top สาม
top 30
ถ้ามันไม่โผล่หลักล้านมา
เจ๊งชัวร์แน่นอน เอาละภาวนาให้มันได้ด็อกบาร์ <laughs> ไป อินเทสตาฮะ2010
เนี่ยซาก780,000
ก็ ปงไว้แล้วล่ะว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้
โอ้แล้วแหละ
โอเคก็ไม่ต้องหวังอะไรมากเขาเปิดไปเลย โจควิน ไอ้ part ที่แล้วก็ได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยตัวนี้
อ่าใช่
แต่ว่าขายทิ้งไปแล้วนะครับ โอเค top 50 2ใบ ไปเปิดกันเลย
เปิดไม่ต้องคิดอะไรมาก
ใช่ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วอ๋อได้มาตินนะครับ500,000แล้วก็อีกใบหนึ่ง ได้โทนี่
เฮ้ย
300,000
ใบนี้ลุ้นหน่อย
เอาละ top 30 2007ต้องได้ตัวดีๆบ้างแหละ ไป คาเซียส
อ๋อ
วันนี้วันอะไรของกูวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดการ์ดไอ้นั่นขั้นก่อนดิ
อะไร
พรีเมียร์ลีก ลาลิก้า
ไป
โอ้โห
โอโจเวติก
โอ้ยโจเวติกมา
มา
ลาลิก้า เนม่า โรนัลโดอะ
<laughs> ไม่ได้เลย
เอามีอีกอะ
พรีเมียร์ลีกใช่มี
ตูเล่เนี่ย
เงียบ <laughs> dead air โอเคเหลือ 2,900 แล้ว เปิดเลยดีกว่าเนาะ
ทีละใบเลยขอ ช้าๆลีลาหน่อย
เดี๋ยว
อันนี้มันยัง ไม่ได้เรียง
ยังไม่ได้เรียงเนาะ ไป โอ้ อะไรวะเนี่ยใครวะเนี่ย
ใครวะ
โอ้
ลุยกาเซีย ตัวแรกเลย
ตัวแรกไม่น่ากดที่ตัวแรกเลย <laughs> น้ำตาเล็ดเลยกันทีเดียว <laughs> จอห์นสันเอาไหมกูทำไม โอเคไหนๆก็เปิดการ์ดแล้วนะครับก็
อุตส่าห์ดองไว้ฮะ
เปิด ก็เปิดให้หมดเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ตามระเบียบนะครับ
พัก
ตามระเบียบเลย900แม่งได้ทุนนี่ไม่ถึง 5M ถือว่า ดวงซวยสัสๆต้องไปทำบุญ เฮ้ยโอเคนะครับก็ ไม่มีอะไรมาก ก็น่าจะจบคลิปเพียงนี้แล้วแหละ ไม่มีอะไรฝากแล้วใช่ไหม
ไม่มี
โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แหละครับก็เจ๊งกันไปตามระเบียบครับแล้วก็สวัสดีครับมาติดต่อตามกันใน part หน้าได้ใหม่นะครับ